สะพานทอง เราเข้ามาในขั้นทองนะครับ
ต่างไม่ต่างที่จะรู้สถานที่นะครับทีนี้นะครับที่นี่ก็เพจนครพรเทพพรทวีหลังเที่ยวมาลูกการแสดงที่บ้านเสียจุกลูกเสียจากร้านเสียจอร์จนะครับ ตึกสุภวัฒน์โมเล็กคลองหกนะครับนครอำเภอ คลองหลวงนะครับแต่ส่วนพรุ่งนี้บ้านเสียจุกลูกนะครับหลุมนี้นะครับเดี๋ยวที่การแสดงนะครับใกล้ๆวัดโมเล็กส่วนที่นี่ก็ พรเทพพรทวีสำหรับ
วัดศรีสโมสร สวัสดีค่ะ จำได้ยุพิน
เอ้าถ่ายรูปกันทำไมลูก
อ้าวแล้วจำได้ไง
หวาน
พรุ่งนี้ไปไหมคะ
ร้อนเปล่า
กล้องกล้องกล้องขยับ เดี๋ยวหมามันกวน เดี๋ยวเตอร์มากวน มาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
แต่ยังไงยังไง
ไม่กล้าพูดอ่ะ
พูดมาเลย
18 กะรัตค่ะ ก็ไม่น่าเป็นตาคุณนายบานแย้ม
ไอ้แหวนเพชรนะไม่ต้องซื้อ
เอาไม่มีเหรอคะ
หู
ทรงประทับก่อนไหมคะท่านพี่
ได้เดี๋ยวทับแม่มา
กันมานานแล้วไม่เคยเห็นหน้าค่าตา วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้พบกันเลยนะท่านพี่ผมฉันถูกอกถูกใจท่านพี่มากๆเลย อยากจะแต่งงานวันนี้ให้รู้เรื่องรู้เรื่องเลยผมฉันไม่อยากรอแล้วเพราะว่าผมฉันรอไม่ไหวผมฉันอยากจะร่วมหอกับท่าน
มึงเนี่ย
ท่านพี่
ลักษณะไม่เคยที่ตอแหลกระดักกระเดิดเลยมึงเนี่ย
พูดอะไรอ่ะตอแหลคืออะไรหรอ
ยังไง หยอกเล่นนั่นแหละรู้อยู่เนี่ยนี่ พี่ เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ บุย
นี่เสือกนั่งผิดแขกให้ท้องให้คอแตก
โอ้โห มันยังไงแน่เมืองน้องเนี่ย
เป็นอะไรไปนะพี่คะ
ปรับปรุงสังกะสีหน่อยนะ
ถ้าอย่างนั้นลองย้ายที่ไหมพี่คะท่านพี่
คงจะไม่เหมาะทำเลอ่ะหมดเลย
อันนี้เหมาะแน่นอนไหมคะท่านพี่
เอ๊ะ ลองดูที่แสกหีควายพี่ตรงไหมเนี่ย
แต่อะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้จักอีกเนี่ยทรงวะเนี่ย แสกหีควาย
คนบ้านไหนอ่ะเรียกอย่างนั้นอ่ะ
คิดถึงพี่ไหมเนี่ย
คิดถึงไหมคะ
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึง มาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อย เราไปคุยกันนอกชานเนอะ พาราก็2 เม็ดนี่
ท่านพี่ชั้นบนไม่ถนัดชั้นล่างก็ได้ไหมคะ
หนังกลับไปแล้วมั้งเนี่ย หมดเขาหูเลี้ยงไว้ตายหาหมด
ชั้นล่างก็ได้ไหมคะท่านพี่
ตีกะ ให้กูนั่งวีลแชร์เลยมึงดูที่เปียกๆเหงื่อเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรไหมคะ
มันจะเป็นไงมันจะรุ่นกูใน30จะ40แล้ว รุ่น10กว่าก็พอตีได้ รุ่นนี้ตีปากเปิดเบี้ยวจริงนะ เนี่ยไม่เหมาะนะนั่งใกล้ๆนี่
ทำไมขยับให้เข้าที่
ถ้าจะไปใกล้ๆนม มันสามเบอร์อยู่บ้านดูเมียก็ไม่ได้
เวรกรรมมีจริงนะเว้ย
ทำไม
มึงนั่งดูนมมันถึงมึงก็จะเจออะไร
ดูเมียไม่ได้ต้องมาใส่ดูพวกเนี้ย ดูเมียเมียเก็บ200พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหม ไม่เคยให้โอ้ย
ไม่ทันตีเลย
ตีกะไม่ให้ผุดให้เกิดเลยปะเนี่ย เงือดสูงๆอย่างเงือด
จากฟ้า ข้า ฝัน ของนาย กระต่ายนั้น รอดวงจันทร์ หวานใจ ส่องแสง
เริ่มพัวแล้วน้อง
เจิ ดจ้า ชายตา มองกระต่าย อ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่าย
อ่อนใจ เจ้าชู้แต่เด็ด พระเอกตัวดำทำให้เราจำเราเจ็บ
พ่อหมดสุข ทุกระทม ลูกแสงโสมของพ่อ ลูกเฝ้าแต่รอ รอรอ รอเรือนหอ คืนคม
เมื่อพิวทองต้องเป็นทุกข์เป็นห่วงแต่ลูกของเรา ต้องเป็นเจ้าสาวที่น่าสงสาร แม่กลัววิมานจะลง แม่เฝ้ารอวันรอคืนยังน่าชื่นอกตรง องค์จอมนางราณีมเหสีฝ่ายซ้าย เป็นห่วงลูกรักหนักพระไทยฉันไม่สดใสสุขสม ฉันองค์หญิงริษยา เป็นราชธิดาต่างทอง ฉันเป็นธิดาองค์ที่สองที่ชื่อว่าน้องแสงสองงามทั้งรูปทั้งหองเหมือนแสงส่องลอยฟ้าใครไม่มีวาสนา คงจะไม่กล้าหนาวนอง พอแสงสองเดินด้วย เขาบอกฉันสวยเป็นรอง ไม่มีใครเหลียวมอง ไม่เหมือนน้องแสงสองพอแสงสองเขาสดใส ฉันเหมือนกอไผ่สมสอง
มากไปแล้ว
วันที่ 8 มกราคม 2566 วัดศรีหนองเสือปทุมธานี เล่นเรื่องคมพยาบาทลบรอยแค้น ทีคายุ
อยู่กันมาโดนต้องมีสัก
บายบาย บอกว่าหนูลงมาแล้ว ถ้าเกิดว่ามันรถมันจอดง่าย น้องบ๊ายบาย
นะครับ
จะคิดทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้
ร่วมโดยช่วยกันในวันนี้ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองกันก่อน
พรเทพพรทวีแล้วครับท่าน วัดอินทารามปากเกร็ดนนทบุรี
คุณพี่จ๋าคุณน้องจ๋าแม่ยกพ่อยกเก้าอี้ตัวละ 20
วันที่ 6 มีนาคม 2566
เก้าอี้ตัวละ20เลยประมา
เก้าอี้ตัวละ 20
เอาลงมานะเอาใคร เวียนอุโบสถแล้วว่าไงคนสวยครับ
ไม่ได้ต้องอยู่สบายบิดอนมารดา
บายบาย วันนี้วันที่ 6 มกราคม 2565 วัดเพิ่มชานคลองสี่คลองหลวงปทุมธานี บ๊ายบาย
เนี่ยนางเอกก็น่ารักอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ รักกันรักกัน
<laughs>